สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับณราวุฒิจันทร์รุ่งเรืองครับนำทุกท่านมาสู่แปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่มีความประทับใจในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์จากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นนุชฟอร์ไลฟ์สูตร1นุชฟอร์ไลฟ์สูตร2เคลียร่าและก็นุชฟอร์ไลฟ์คลุกปุ๋ยนะครับจะเป็นอะไรนั้น ในเรื่องของเกษตรนะครับต้องสอบถามเจ้าของเคสเกษตรท่านนี้ดูนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแนะนำชื่อได้แล้วครับ
คุณสมศักดิ์สุวรรณสอนครับ
ลุงสมศักดิ์สุวรรณสอนนะครับอยู่บ้านเลขที่อย่างครับ
139หมู่1ฮะ
139หมู่1ตำบล
ป่าในอำเภอป้าวจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอ ครับต้องถามให้หมดเผื่อว่าเดี๋ยวเปิ้ลอย่าบอกว่าเมฆขึ้นมาก้าแปลงคงนะก้าหายนะครับจ้างลุงเปิ้ลมาอู้ก้าอย่านะครับ
เก้า
<laughs> นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากจะมีลุงสมศักดิ์แล้วก็ยังมี ผู้ที่มาแนะนำลุงสมศักดิ์แหม2คนนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นั่นคือ
สวัสดีค่ะ นางพัชราถนอมทรัพย์เจ้า อยู่บ้านตำบลปะไนค่ะ
ครับผมและอีกท่านหนึ่งครับ
ก็นางสาวหฤทัยแปลกบัวค่ะ มาจากศูนย์สาขาพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับนางสาวหฤทัยแปลกบัวนะครับหลายคนคงจะจำเคส ถั่วฝักยาวใช่ไหมถั่วฝักยาวนะครับแถวแถวอำเภอ นะครับจังหวัดสุโขทัยแต่วันนี้มาไกลนะครับมาถึงที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่แดนดินถิ่นพุทธศาสนานะครับหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังนั่นเองนะครับลุงสมศักดิ์ครับลุงสมศักดิ์ปลูกอะไรอย่างครับนี่
ลูกเข้าอ่ะ
ปลูกข้าว
ครับ
นะครับข้าวนี่เป็นมีพันธุ์ครับ
มีฮะ
ครับอันข้าวของลุงสมศักดิ์นี่พันธุ์อย่างครับ
สมบัติต้องสองฮะ
สันปะตองสองเป็นข้าวนึ่งเนาะ
ข้าวคนหนึ่งฮะ
ครับปกติคนบ้านเฮานี่กินข้าวนึ่งกัน
ครับ
ครับกินข้าวนึ่งกันอยู่แล้วปัญหาแล้วลุงสมศักดิ์ครับปัญหาในการใช้ ปัญหาในเรื่องของข้าวอะครับ
มันเป็นโรคกาบแดงฮะ
กาบแดงปกติเป็นก็ กู้ปีครับ
บางครั้งมันก็บ่เป็นบางครั้งมันก็เป็นฮะ
เป็นนี่แก้ยากก็ครับโรคกาบแดงอ๋อครับพอมันมีโรคกาบแดงแล้วนะครับพยายามที่จะหาวิธีแก้
ยากครับ ยาก ครับ
หลายอย่างก็ครับตอนนั้น
หลายอย่าง
ใช้ยานักก็ครับตอนเนี้ย
<coughs> แต่ยาหนักแต่ยาหลายอย่างด้วย
ครับแล้วสุดท้ายก็มาฮู้จักกับผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ครับผมโดยการแนะนำของ
นุชโฟไล
คุณหญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
ครับเปิ้นมาใหม่ๆเปิ้นบอกว่าไดครับ
ทำไมอ่ะ
ครับเอา
มันบอกว่าดีดีก็มาลองหออย่าง
ดีลองพอ
อ่ะลองหอกัน
ครับ
ของเขาต้องลองหอ
ครับเอาสูตรนึ่งมาใจก่อน
ครับ
เอาสูตรนึ่งมาใจพอเปิดฝาขึ้นมาใจอ่อนก็ครับ
<laughs> มันใจอ่อนมันใช้น้อยเนาะ
เพราะ ว่าใส่น้อยน้องอัตราครับอัตราแค่ตะใดครับที่ใจ
ใช้น้อย 5 ซีซีต่อน้ำ 3 ลิตร
ต่อน้ำ ซาวลิตรและแหมอย่างเปิดพอน้ำใสแหม
น้ำใส
ป้ามันตึงหน้าแกได้
<laughs> ผมใครว่าใจเนาะ
<laughs> แล้วได้เผื่อครับ
ใส่น้อย
ปกตินี่
ว่ามาได้เหือมาได้เหือ
เกษตรกรจะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ
แม่นส่วนมากจะเหือ
ครับแต่อันนี้ไม่ได้เผื่อเลย
เรื่องนี้มาได้เหือ
ใจตามอัตรากัน
ตามแล้วแต่บอกไม่ใช่
ครับแล้ว ใจกี่วันครับมันถึงหันผลครับ
7 วันพ้นอ่ะ7 วันพ้นแล้วก็ประมาณ7
7 วัน
วันก็มันก็คืนมันก็กินปุ๋ยอ่ะ
ครับปัญหาโรคกาบแดงนี่เกิดจากอะไรอย่างครับ
มันน่าจะเป็นเพี้ยไฟก่อน
เพี้ยไฟเนาะอ๋อแล้วอาจจะเป็นหนอนเจาะโคนต้น
ฮะ นอนจอกอ
อ๋อ
นอนกอนอนอย่างเงี้ย
ครับมันทำเพื่อเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้ผลิตภัณท์ของนุชฟอร์ไลฟ์คือเอานุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งมาใช้
ฮะ ฮะ
ครับมันก็ฟื้นขึ้นมาภายใน7วัน
ฟื้นขึ้นมา7 วัน
ครับแล้วแปลงที่ปลูกนี่ครับมีประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
10 ไร่
10 ไร่ภาษี
ฮะ
เป็นพ่อเลี้ยงแน่นอน
มันเป็น <laughs> อะไรเป็น
ปีนี้นะ เป็นทกสอยู่ก็ฮะ
ทกส
โอ
ผ่านทกสหร้อก
กะ
นะ
แต่ว่าผมว่านี่ลาก่อตั้งแต่ใจมันเรียบสมบูรณ์ดีกว่าครับ
ครับสมบูรณ์นี่น่ะ
สมบูรณ์ดีเนาะเกษตรกรเป็นหูดีครับ
ครับ มันบดำมันบดำเลยเนี่ยปกติมันจะมีเม็ดดำแล้วปีแล้วจะได้10
อ๋อกะครับ
ไร่ได้ประมาณ7,000 โลอ่ะ
7,000 โล
ฮะ10 ไร่นะ
อ๋อครับแล้วนี้ดูจากคำนวณด้วยตานี่แหละครับคิดว่า
คิดว่าประมาณสักหมื่น
สักหมื่นได้อยู่
ประมาณ
อ๋อครับแล้วเรื่องของการใจอะครับเรื่องของอัตราการใจมันน้อยเนี่ยพอมันหันผลแล้วเนี่ยครับเรื่องปุ๋ยเรื่องยาแล้วครับ
น้ำปุ๋ยก็ใส่ไปห้อง
ครับ
ใส่แต่ใส่บันักนะ
ประหยัดลงไปแหมไหมเนาะ
ประหยัดลงไปแหม
ปกติ15จะใช้ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่ครับ
มัน10 กว่าประมาณ10 กว่าแกนอะ
15 10กว่าแก่นครับแล้วหลังจากใจไป ตอนนี้ครับ15ใจได้
ประมาณสักปุ๋ย เคมีประมาณห้าแกนนะ
5-6แก่นแก่นหนึ่งเท่าไหร่ครับ
800 กว่าบาท
800กว่าบาท8 4 32 3,000ไปประหยัดไปและอย่างอื่นแล้วครับ
อย่างอื่นยามสปานะยามจะนักอะเสียใจถ้ามันบดโหมันบดลงเขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทีๆอะ ลองเอามาจนดีอะ
ซึ่งมันเป็นปัญหาของเกษตรกรนะครับเพราะจะได้กำไรหรือว่าจะปุดตื่นกับอยู่กับยาเนี่ยเนาะ
ครับ มันอยู่กับยาเนี่ย
ครับถ้าได้ใจหน้าเกาะกำไรหายไปหมด
แม่น่ะ
ครับอันนี้ปลูกกินว่าปลูกขายครับปกติ
ถึงกินถึงขายแต่หน้าแรงส่วนมากจะขาย
จะขายเนาะ ราคาดีกว่าครับเข้าปีนี้
ก็น่านะปีนี้เพราะว่าประกัน16เลยนะเขาแห้งนะ
ครับ แล้วก็นอกจากโรคกาบเหลืองกาบแดงตั้งแต่ใจมามีโรคอื่นเข้ามาแทรกก็ครับ
บาหันมีอย่าง
บ่มีเลย
ใจกับไอ้นุชฟูไลแล้วบาหันอยู่ยังน้องนั่นนะ
ครับและเรื่องการแตกก่อของเข้าล่ะครับ
ดีแต่ก่อก็ดี
ฮะแล้ว หลายคนเปิ้นก่ายไปก่ายมาเปิ้นมาหันเปิ้นมาชมพ้องบ่ครับว่าโอ้
เพิ่นก็ว่างามงามเหมือนเนี่ยกะ
กะอ๋อแล้วคนอื่นที่เปิ้นบ่ใจเป็นไงพ้องครับปีนี้
ครับ ก็ห้ามดีนะตีงามก็งามตีงามก็งามนะ
กะอ๋อเหตุผลเพราะว่าเรื่องของโรคกาบแดงนี่อย่างเดียวเลย
ครับโรคกาบแดง <coughs> มันจะบ่กินปุ๋ย
ครับ อ๋อครับแต่ปีนี้ถือว่า
ปีนี้ดีนะกูปีนี้ห่างลึงเนี่ย
ครับ
ปีนี้พอตัน ก็ปี
ถือ
กูปีนี้ถ้ามันตอนมันออกวงนี่นะมันจะห่างนะเอาพอไม่ห่างเป็นกองกองเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
ก็วางมันปลูกอยู่นะ ปีนี้พอมันตันหมดเนี่ย
ครับปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยัง
นี่ผมแม่มันได้มามหรอถ้ามันได้มามแล้วก็หัว
กะ <laughs> แล้วหันจะอี้แล้วปีหน้าก็จะใจอยู่กับครับ
<laughs> ก็ใจอยู่ใจอยู่ใจเขาปีเนี้ย
ครับครับแล้วอยากจะบอกฝากความรู้สึกไปตังพี่น้องเกษตรกรที่กำลังดูรายการของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นี่ที่เปิ้นยังบ่ได้ใจแล้วก็อยากจะฮือบอกสักหน่อยว่ามันใจดีจะใดแล้วก็แนะนำคนเปิ้นได้ใจต่อครับ
ก็ใจก็ดีนะถ้าไผ่บาว่ามันดีเป็นโรคกาบแดงถ้ามันย่างอย่างบาหายก็เอาใจนวดฝรั่งพ่น
ครับหายแน่นอน
มันปันกว่าบาทมัน 10 ไร่ยังไม่เสี่ยงเลยเนี่ย
นะถูกนะครับ
ถูกพ่นสวนก็ได้ พ่นมะม่วงลำไยก็ได้อะ
มะม่วงลำไยก็ยังพ่นอยู่
ฮะ พ่นอยู่มีอยู่ยายังมีอยู่
อ๋อมีอยู่ครับ
มีอยู่
พ่นไป10 กว่าให้พ่นมะม่วงพ่นลำไย
พ่นมะม่วงพ่นลำไยฮะมีเหลืออยู่
ก็ยังเหลืออยู่ โอ้
ยังไม่เสี่ยงเดียว
ถือว่าประหยัดขนาดเลย
ครับ
นะครับคุณหญิงครับในฐานะที่ ได้มาแนะนำให้เปิ้นใจไปได้พ้องครับ
เจ้าดีใจค่ะ
ครับ
ที่เปิ่นประสบผลสำเร็จเจ้า
แล้วเข้าเปิ้นงามแต่ก่อน
งามแท้ค่ะ <laughs> เจ้า
ลักไปพอสวนเปิ้นหรือยัง ไปได้ห้องครับ
ก็ดีค่ะ <laughs>
แล้วมาจากไกลต้องถามนิดนึงคนไกลฮะคนไกลมาเห็นข้าวเชียงใหม่แล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจอะได้เห็น
ยิ้มได้เลยวันนี้
ใช่ยิ้มได้
ในฐานะที่แนะนำเขาไว้
ใช่ค่ะก็เห็นลุงเขายิ้มได้ก็ยิ้มได้เหมือนกัน
แนะนำนิดนึงถ้าสนใจ ถ้าผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องรายละเอียด
ค่ะก็โทรไปที่ศูนย์พรหมพิรามได้นะคะ 088-545-1668 ค่ะ
ครับหรือว่าถ้าอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ติดต่อได้ที่
เจ้า 0860845139 เจ้า
ครับได้ย้ำกันแถมกำนึงนะครับลุงครับ มากันเนี่ยเพิ่นมาจ้างลุงอู้กว่า
โอ้บ่จ้าง
มาจ้าง
ไม่ได้สักบาท
สาบานได้
ได้
ครับเพราะว่าหลวงพ่อแหวนศักดิ์สิทธิ์นะ
มันแท้กะ
ไม่ได้จ้างเลยเนาะ
ไม่ได้จ้างไม่ได้สักบาทเดียวนะ
ครับ <laughs> นะครับนี่คือรอยยิ้มของเกษตรกรนะครับยิ้มได้แน่นอนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับเกษตรกรนะครับต้องผลิตภัณฑ์จากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดรายงานสดจากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ